มากัดหน่อยได้ไหม ให้กันหน่อยได้ไหม Oh baby girl ทำตัวฉันน่ากัด ก็ตอนเธอยิ้มในใจฉันร้อนจัด You sexy girl ก็เธอนั้นน่ากัด ก็ในคืนนี้มีคนต้องเลือดสาด
สวัสดีครับแทนแบมครับ
สวัสดีครับ ทางแบมครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้พบกับพวกเราสองคนแน่นอนครับ ในรายการเมนูวันหยุดครับ
ใช
และเทป่ นี้ครับสุดยอดมากๆเลย
อืม
เราพาเพื่อนๆเนี่ยบินลัดฟ้ามาถึงเกาหลีกันแล้ว
ใช่แล้วนะครับก้าวแรกที่เรามาถึงที่นี่เลยนะครับต้องบอกกับว่าอากาศดีมากๆนะครับกำลังเย็นสบายเลย เพราะว่าที่นี่เป็นฤดูใบไม้ร่วงนั่นเอง
ใช่แล้วหลาย ๆ คนอาจจะเคยมาเกาหลีกันบ้างแล้วแหละคงจะรู้แล้วว่าแต่แต่ละสถานที่ในเกาหลีเนี่ยโอ้โหมีวิวดีๆ
โอ้
สวย ๆ ทั้งนั้น
ใช่
แล้ววันนี้ครับตลอดทั้งวันครับ เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปพบกับวิวสวยๆและบรรยากาศดีๆแน่นอนจะเป็นยังไงติดตามได้เลยในรายการ
เย้ เมนูวันหยุดครับไปเลยดีกว่าครับ เฮ้ยอะ
นี่ครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะอะไรนะ
วอมิโดครับ
วอมิโด
ใช่แล้ว
ตอนนี้มาให้อาหารนกนะครับ ถ้าเปรียบเป็นที่ไทยก็คือบางปู
ใช่
feel ประมาณนี้เลยโห
<laughs> แต่ที่นี่ก็คือแบบถ้าโยนปุ๊บนี่คือแบบว่านก
คือนกนกแน่นมากอ่ะเอาป่ะเอาป่ะ
กินเลย นี่ เที่ยวกันเลยนี่นี่อุ้ย
คุณโยนให้ใครอ่ะ
ว้าว นกแม่เอ๊ะ <laughs> ไม่คือต้องบอกว่าที่นี่นะฮะอากาศดีด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราก็ยังอยู่บนเรือด้วยนะครับเพื่อที่จะแบบว่าไปดูบรรยากาศรอบๆอันนี้ครับ
นี่นี่นี่ใกล้ๆวะ ใกล้ๆ
เย
ก็ตอนนี้พวก้เราทั้งสองคนนะครับอยู่บนรถราง
ใช่แล้ว
กำลังจะขึ้นไปบนวอร์มิทาวเวอร์
ใช่นะครับ
วอร์มิคาเฟ่
คือต้องบอกก็คือคล้ายๆกันซึ่งที่นี่นะครับก็จะมีวอลมีเป็น
<laughs> ใช่
park ด้วยเป็นสวนด้วยและที่สำคัญคือคาเฟ่ความพิเศษของเขานะครับก็คือว่าจะเป็นคาเฟ่ที่อยู่บน tower ซึ่งขึ้นไปข้างบนปุ๊บเนี่ยนอกจากทานอาหารอร่อยๆแล้วยังเห็นวิว
จะมีบรรยากาศดีๆด้วยแล้วก็มีวิ่วสวยๆด้วยเขาบอกมานะครับก็คือจะเป็นส่วนที่แยกออกไปคือจะเป็นประภาประภาคาร
ใช นี่ ใช่ นั่นแหละดูเดี๋ยวต้องดูภาพบรรยากาศนะฮะว่าสวยแค่ไหน
นั่นแหละเอาง่ายๆนะ ใช่แต่ตามไปดูข้างบนดีกว่าจะเป็นยังไงนะครับยังไงเดี๋ยวเจอข้างบนต่อเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
ไหม แล้วมันผิดไหมถามใจเธอหน่อยแล้วถ้าฉันไม่กลัวแล้วว่าไง ฉันมีสิทธิ์ไหมเธอเธอยังไม่พร้อมจะมั่นใจ
เมื่อกี้พี่เขาบอกนะครับว่านี่แผ่นกระเบื้องใบนี้นะสามารถเขียนคำอธิษฐานของเราได้อยากได้อะไรอยากขออะไรได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำขออะไรครับ นี่นะครับพอลงมาข้างล่างนะครับชั้นสี่คือเขาจะมีเป็นพลาสติกเคลือบให้ด้วยนะครับแล้วอันนี้ก็คือเป็นบริเวณที่เขาแปะคำอธิษฐานทั้งหมดนะครับนี่นี่ของคุณแพรนี่ของผม
เอาผมเอาลงเอาลงไม่ลงแล้ว นี่ของแพนนะครับของพี่ทามพร้อมกัน
มามาแปะกันเลยครับ
ตรงไหนตรงนี้กัน
ตรงนี้ อ่าแล้วข้างบนเนี่ยอ่า
ไอ้นี่เพลอหรือเธอจงใจช่วยเคลียร์หน่อย
สไลด์ ตอนนี้นะครับทำกำลังลองชุดนะครับเป็นชุดพระราชาเป็นชุดฮันบกนะครับของที่เกาหลีนี่ถือเป็นโอกาสที่ดีนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำใส่แล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ โอ้เต็มเลยอ่ะ <laughs> เรามาดูคุณแพนแต่งบ้างครับว่าจะเป็นยังไงไปเลย โยเซโอ
อายโอเอเซโย
เอ๊ะ เป็นไงบ้างครับวันนี้ใส่ชุดเป็นอะไรครับ
โอ้โหไม่ทราบเหมือนกันครับ
เป็นพระราชาคุณใช่มันคือพระรา
พระราชาเหรอแล้วคุณอ่ะมาเฮสีของผมหรือเปล่าเอาไม่ได้เหรอเอาเหรอ
<laughs> บวกเหมือนกันพระราชาแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องถามดูว่ามันแตกต่างกันยังไงแต่ว่าน่าจะเป็นพระราชาเหมือนกันเออ
เดี๋ยวทำไมของคุณเอามือออกมาได้อะ
ไม่รู้เหมือนกันคุณคุณก็ออกมาดิ
เอาออกไม่ได้
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นพระเหสีไม่รู้เดี๋ยวเราถามก่อน
ทุ่มทิ้งไม่ชอบไม่ชอบ
อินดิวนารา
เออ
yeah
<laughs> ซาลาเฮโย
ติดเนิบติดเนิบ alright
안녕하세요
안녕하세요
จนตาลายความรักไม่ตกถึงใจนานละเพอจนใจสั่นโดนยาไอทีฟูฟูก็ฟอ
안녕하세요
안녕하세요.
안녕하세요
네,
อ่านี่แหละครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆดีกว่านะครับที่เราได้รับนะครับเพราะวันนี้นะครับได้มาเรียนนะครับการทำอาหารก็คือบิบิมบับนั่นเองต้องบอกว่าเป็นต้นต้นตำรับที่แท้จริงเลยเพราะว่า
ได้แล้ว
ทั่วๆไปเขาไม่ได้มาสัมผัสแบบนี้นะครับเพราะว่าท่านอาจารย์คนนี้นะครับเขาเป็นอาจารย์ที่สอนหลายๆคนรู้จักดีนะครับในละครเรื่องแดจังกึม
ครับ ต้องครับ
นี่นะครับชื่ออาจารย์อะไรนะครับพี่ตุ๊กตาครับ
อาจารย์จินยองฮวัน
อาจารย์จิงยอง
จินยอง
ค่ะ
วันอ่านะครับ안녕하세요 อ่า
พัน 안녕하 세요 นี่แหละครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าวันนี้วิธีการทำเป็นยังไงบ้าง
อืม ได้
อย่างที่เขาบอกเอาไว้นะครับว่าอาหารของ
โอเค
ครับ
เกาหลีเนี่ยเขาไม่มีการใส่ผงชูรสเลย
다음
ใช่
ที่ใส่ลงไปเมื่อกี้ผงขาวๆคือเกลือ
ใช่
ใช่แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โอเค
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการผัด
เก่งมากเลย
ข้างใน เมื่อมีเธอเป็นจุดหมายที่เฝ้ามอง
อย่างของแพรนี้เป็นน้ำพริก
ของแพนจะมีกลิ่นขึ้นมาแล้ว กลิ่นพริกขึ้นมาแล้ว
ใช่ของทำนี้จะเป็นซีอิ๊วก็คือสูตรดั้งเดิมเลย
ต้องบอกสูตรที่อาจารย์ทำเองใช่
อ่า ใช่ หนึ่งหอนะ
อืมอร่อย
อืม ผมชอบ แลกแลกกัน <laughs> เจอรสชาติที่อยากรู้อะไรอร่อยกว่ากัน
กินอันนี้เราขึ้นนะ
โอ้ ขอบคุณครับ
มีหลายซีด้วยอร่อย
ผมชอบแบบนี้
อืมชอบอะไรอ่ะไม่ค่อย
อ๋อ
คำสมิดา
감사합니 다
니다 네
เด เย้
맛있어요. 맛있어요?
มาชิโซโย
맛있어요
ภาษาเกาหลีอร่อย
โอเค
อร่อย
มาชิ
อ่า
เย้แล้ววันนี้นะครับเราอยู่อีกหนึ่งสถานที่แล้วและที่สำคัญนะครับเราอยู่ที่จังหวัดนี้เลยครับกับคังวอนโดนั่นเอง
ใช่แล้วครับผมวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเจอบรรยากาศที่ต้องบอกว่า
ดีกว่าเดิมอีก <laughs>
ดีกว่าเดิมแน่นอนนะเพราะเมื่อวานนี้เราก็ไปกันมาหลายที่เหมือนกันขึ้น่ไปข้างบนนู่นนี่แต่วันนี้เราอยู่ด้านล่างครับแต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวติดตามดีๆแน่นอนครับเขาจะมีกิจกรรมการปั่นจักรยานกันด้วย
ใช ครับ ต้อง ไม่คือวันนี้นะครับเราต้องพาเพื่อนๆมาอีกหนึ่งสถานที่ที่ธรรมชาติมากๆแล้วก็อากาศดีมากๆและตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าบริเวณนี้เลยครับกับคยองกันหยอกนั่นเองครับก็วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาปั่นจักรยานเรียวไบค์กัน
อ่า ใช่แล้ว ใช่แล้วแต่ต้องบอกถึงที่นี่สักนิดนึงนะครับว่าเขาสามารถมาเที่ยวได้ทุกฤดูเลยไม่ว่าจะเป็นใบไม้ผลิ
ใช่
ร้อนใบไม้ร่วงนะครับหรือฤดูหนาวถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยเขาจะมีการเล่นสกีกันด้วยอย่างที่พี่ทามได้บอกไปแล้ว
ครบเลย ถูกต้อง เออ
แต่วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานกันครับจักรยานธรรมดาเราเคยปั่นกันมาแล้ว
แต่เราก็ไม่รู้
วันนี้เราพามาปั่นจักรยานที่อยู่บนรางรถไฟอ่า
คุณรู้เหรอ โอ้ยคุณรู้แล้ววันนี้ผมยังไม่รู้เลย
ผมรู้แล้วแล้วเขาบอกว่านั่งกันได้เนี่ยสองถึงสี่คนด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามดีๆเลยก่อนอื่นผมขอหาสาวไปนั่งด้วยก่อนละกันนะ
มีด้วยเหรอคุณ
ไป ไปหากันดิ
เดี๋ยวหาแล้วไปด้วยกันเลยครับ
อ่ะ
นี่ครับเราอยู่บนรางรถไฟเลย
ใช่แล้วกำลังปั่นเลย
กำลังปั่น เรียวไบค์อยู่นั่นเองเนาะ
ใช่เรียวไบอันนี้นะครับ
พี่ทามหัวเปิด
คุณจะต้องเห็นรอบวิวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รับรองอากาศดีโดนใจทุกคนแน่นอน
ซิ่งแล้วซิ่งแล้ว
เอ๊
เนี่ยถ้าเกิดเห็นด้านหลังของผมไปนะครับก็คือจะเห็นมีคันอื่นๆเนี่ย
ใช
ตามกันมาเรื่อยๆคือ่เขาจะเป็นแถวใหญ่ๆแต่ว่าพอหลุดออกมาเนี่ยคือจะหลุดมาทีละคันทีละคัน
อืม
ก็สามารถชวนแฟนมานั่งคู่กันปั่นไป่
ใช
ปั่นไปทีนึงหอมแก้มกันไปอะไรอย่างนี้ได้นะ
อื ม ได้ครับ
ก็แค่รักเธอตัวเป็นเกลียวรักคนเดียวแค่เธอ รักทุกทีที่เจอรักไม่มีออฟไลน์
เย
นี่ค้รับหลังจากที่ตากล้องเรากินแรง
ไม่ยอมปั่น
ไม่ยอมปั่นเลยสองคน พวกเราปั่นกันสองคนเนี่ยตรงข้างหลังเขาตามกันมาแล้วเนี่ย
ใช่แล้วแล้วตอนนี้เรากำลังเก็บภาพบรรยากาศนะครับรอบสองข้างทาง
ผ่านตรงโค้งทางลงมาแล้วลงมาตรงนี้คือจะเป็นเหมือนประมาณว่าสะพาน
ใช่ เป็นสะพานข้าม
สองข้างนี่คือจะเห็นเลยทะเลสาบอ่ะ
ทะเลสาบใหญ่มาก
นี่ไง นี่นะจะเป็นด้านข้างนี่เลยสองข้างด้านนี้ครับจะเป็นทะเลสาบอยู่
ฝั่งโน้น ใช่แล้วข้างนี้ด้วยอ่ะดูข้างนี้ดูกว้างใหญ่มาก
เออ
ดูดิแบบชิลอ่ะลมดีมากครับ
ถ้าแบบ อยากโดดอ่ะ
เอาเลยครับ
หนาวอ่ะขึ้นมา
จะมีใครบ้างไหมโคจรมารักกันคอยอยู่เคียงข้างฉันในวันที่เหลือน้อยลง หรือว่าต้องรอ หรือว่าต้องปลงจนโลกสลายไป
กับเขาแล้วเหงายังไงต้องการอะไรเหรอเธอ ก็มันไม่ได้เจ็บเพราะเขา แต่ปวดใจเพราะเธอ
เย้แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เจดการ์เด้นนั่นเองครับซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำเพราะว่ามีความสวยความงามแล้วก็อากาศดีๆรอเราอยู่ด้วยนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับผมเขาบอกนะครับว่าด้านในเนี่ยจะเป็นการตกแต่งหรือว่าตัดแต่งสวนเนี่ยในรูปแบบต่างๆครับที่ผสมผสานกับประติมากรรมต่างๆของเกาหลีด้วยคือต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามาที่นี่มาเมืองนี้ต้องแวะมาที่นี่ด้วยเพราะเป็นอะไรที่แบบขึ้นชื่อมากๆด้วย
ใช่ ใช่ ต้องครับ
กับเจดการ์เด้นนั่นเองครับ
เอาเป็นว่าความสวยความงามจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปเลยไปดูกันเลยดีกว่าครับไป หนาว
เอาละครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาสู่ด้านในแล้วของเจดการ์เด้นนั่นเองนะหลายๆคนเนี่ยก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าเรามาของช่วงฤดูใบไม้ร่วง
อืม ใช่ครับ
ก็คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนสีของใบไม้แต่ว่าตลอดทั้งวันตลอดทั้งเทปที่เราผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เห็นชัดๆเลย
ใช่แล้ว อืม ใช่
แต่ที่นี่
เริ่มแล้ว
ถ้าคุณเห็นเนี่ยคุณจะเห็นเริ่มชัดแล้วว่าเออต้นไม้เนี่ยเป็นสองสี
มันเริ่ม ใช่ครับแต่ว่าก็ยังแบบยังไม่เต็มต้นแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดูสวยงามมาก
ใช่ เฮ้ยนี่นี่นี่อย่างต้นเนี้ย
น่ะอันนี้ก็เริ่มไงปกติมันก็จะต้องมันก็ยังมีเขียวอยู่นะครับถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็จะกลายเป็นสีนั้นๆไปเลย
อ่า ใช่ ถูกต้องครับผมแล้วก็ที่นี่นะครับนอกจากมีบรรยากาศสวยๆงามๆเกี่ยวกับต้นไม้แล้วนอกจากประติมากรรมแล้ว
อ่า ใช่ อืม
ยังมีร้านกาแฟอีกด้วยสำหรับใครนะที่มาช่วงแบบช่วงนี้แบบเราคือจะช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้อย่างพี่ทามนี่
หนาวหนาวหน่อย เราก็ต้องกินกาแฟจิบนะครับกาแฟร้อนๆแล้วก็บรรยากาศหนาวๆเนี่ยโอ้มันเข้ากันดีเหลือเกิน
อ่า ขาดอยู่อย่างเดียวเหรอครับ
คือ
สาวๆครับผม
เดี๋ยวเราพาไปหาอะไรข้างในนะครับ แต่ว่านอกจากสาวๆสวยแล้วนะฮะสาวเกาหลีเราจะพาไปดูความสวยความงามของสวนด้วย
อ่า
เดี๋ยวเหมือนที่เราบอกว่าที่นี่เขาจัดสวนสวยแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูเนาะ
ถูกต้อง ไปเลยดีกว่าป่ะ
ไปครับ
เก็บคะแนนก็จะตามดูแลอย่างเงี้ยกันทุกทุกวัน เกิดอารมณ์อยากให้เธอมามองม
เย
ครับผมหลัง้จากที่เราพาเพื่อนๆเนี่ยไปตามสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะพาไปดูสถานที่ที่เราไปปั่นจักรยานกันพาไปทำช็อกโกแลตพาไปทำนู่นทำนี่โอ้โหเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้ววันนี้ครับเราอยู่อีกหนึ่งสถานที่ครับอยู่ที่เมืองโปยางนั่นเอง
ใช่แล้วนะครับสถานที่นี้เอาใจสำหรับคนไหนที่ชื่นชอบเครื่องเล่นกันดีกว่านะครับเพราะว่าเราอยู่ที่นี่เลยกับวันเมาส์นั่นเองซึ่งที่นี่นะครับมีว่าไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับ
ต้อง
Snow Water นะฮะไม่ใช่โทษครับเป็น Water Park นะครับรวมถึงกับ Snow Park ด้วยครับ
ใช่แล้วครับผมถึงเราจะไม่ได้มาในช่วงหน้าหนาวนะแต่เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเจอความหนาวเจอหิมะอย่างแน่นอนยังไงไปเลยครับ
ใช่แล้ว
เจอกันมันเขี้ยว
พอเข้ามาในนี้นะฮะหนาวโดนใจจริงๆนะครับแต่สิ่งแรกที่ทำทำคือแย่งของเด็กของเล่นเด็กมาเล่นก่อนนะครับแต่ว่าอากาศดีมากครั้งแรกนะครับที่ได้เห็นหิมะจริงๆแบบนี้นะครับถือว่ามาเกาหลีทั้งทีแบบนี้คุ้มค่ามากๆเลย
นี่ครับก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาจะมีของเล่นต่างๆนานาเนี่ยเยอะแยะเลยนะอย่างของผมก็คือจะเป็นนี่ ปั่นอย่างนี้ เวลาจะเลี้ยวต้องเอนตัวช่วย
ให้กันหน่อยได้ไหม
ตอนนี้ยังเป็นสโนว์ไวท์เตอร์แล้วครับ เย้
ในใจฉันร้อนใจ You sexy girl ก็เธอนั้นน่ากัน ก็ในคืนนี้มีคนต้องเลือดสาด
เย้แล้วตอนนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับสามารถกลับมาเจอพวกเราได้ใหม่เลยนะครับในโอกาสหน้าในรายการเมนู
วันหยุดนั่นเองถูกต้องเลยนะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ เค ที โอ ครับองค์การท่องเที่ยวประเทศเกาหลีนั่นเอง
แล้วก็ Happy Korea เช่นกันครับ by เค ที ซี ซี ด้วยครับ
ใช่แล้วนะครับและขอขอบคุณองค์การท่องเที่ยวจังหวัดอินชอนด้วยนะครับรวมถึงกับขอขอบคุณด้วยนะครับการท่องเที่ยวจังหวัดคังวอนโดนะครับ
ใช่แล้วครับที่พาพวกเราสองคนเนี่ยมาสนุกถึงเกาหลีเลยนะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ย
และตอนนี้ก็หนาวมากเออ
ได้รับรู้เกี่ยวกับความรู้ดีๆ ถึงความสนุกของเกาหลีด้วย
ถือว่าเจ๋งมากๆเลยวันนี้เราพาไปเพื่อนๆเนี่ยรับรองเลยครับได้เจอสถานที่ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยไปก็ได้
ใช่แล้วถูกต้องนะครับผมส่วนตอนนี้นะครับเวลาหมดแล้วขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ เฮ้ย ไปเล่นต่อเปล่า
ไปเลย
มากันหน่อยได้ไหม Suck it everybody.